วันนี้วันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้ม
จิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มชีฟู้ดจิ้มปลาหมึก
ใช่ครับจิ้ม
มาดูส่วนผสมกันนะครับผม อะไรใส่อะไรลงไปบ้างนะครับผม
เอ่อ กระเทียม กระเทียมตะไคร้เอ้ยกระเทียม ผักชีแล้วก็พริกขี้หนูสวน
เฮ้ยคนทำอย่ามั่วดิครับผม อุปกรณ์
พริกแดง
การทำน้ำจิ้มนะครับ มีพริกแดง
อ้าว อืม คือเราจะไม่เด็ดไม่เด็ดไม่นี่เลยนะ
ตำทั้งก้านเลยนะครับพริกอะ
ใช่คือคือไม่ได้มีหลักการอะไรนะคือแบบขี้เกียจเด็ด
อ่าโอเค คนดูอยู่ก็เข้าใจแล้วแหละ
<laughs> วายข้างนอก <laughs> นั่น ก็ แป๊บนึงนะครับ ใช่มันโวยวายวะ อันนี้เราจะไม่ใช่น้ำอ่าน้ำพริก ไม่ใช่พริกเกลือนะ
อุปกรณ์ยังไม่พร้อมครับรอสักครู่ครับผม
มาแล้ว น้ำปลา น้ำปลาผมแนะนำตัวนี้ จะปรุงรสชาติได้ ปรุงง่าย ปรุงง่ายที่สุด
ทิพรสนะครับน้ำปลานะครับ
อืม
กลมกล่อมที่สุดในการปรุงน้ำจิ้ม
ตอนนี้ก็มะนาวสองลูกก่อน
ใช้ชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปสองสามลูกนะครับผม
อันนี้ใส่สองลูกก่อนนะว่ามันโอเคไหม กลิ่นมะนาวแบบหืม จี๊ดจ๊าดอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็
น้ำลายสอเลยครับผม
น้ำลายสองน้ำลายสองเอาเอาหวานนิดนะ เดี๋ยวหวานมากมันจะ สักประมาณนี้นะ
น้ำตาลยี่ห้ออะไรก็ได้ครับใส่ใส่ไปเถอะ
อ่า อันนี้สูตรบ้านๆนะสูตรแบบหงเหล้าเลยนะ นี่ทีเด็ดคือตัวนี้ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวลงเหมือนวันนั้นอีกมันไก่ใต้น้ำอีก โอเคพอพอพอ
ที่เห็นไม่ใช่เกลือครับ ชูรสครับผม
หนึ่ง มะนาวใส่เท่าไหนน้ำปลาใส่เท่านั้นนะครับ เฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
แล้วขอผ่านแป๊บนึง เดินผ่านนี่
ไม่ไหวแล้ว
ทำไมหัวหอมมาอย่างนั้น
ตั้งตั้งตะกล้องมาไว้เลย
อ่ะฮะ ทำไมหอบอีลงตุงนางมา
ไม่มีน้ำเย็นเลยเหรอน้ำหยิบงูแล้วกัน
นี่เอาขวดเล็กไปก่อน หยิบขวดเล็กไปก่อนก็ได้
เฮ้ยเสียงเข้าดิเสียงเข้าเพื่อน
อืมเข้าเนี่ยตะโกนมาแล้ว
โวยวาย
มันอยู่
โวยวายโวยวาย อืม
เป็นไงเป็นไง
ผมว่าโอเคนะ
เออวันนี้มันวันนี้เรานัดกันที่ต้น
อืม
ธุระวะ
อืม ไม่ไม่ได้ออกหวานนะเราไม่เอาออกหวานเท่าไหร่อมหวานนะ
เน้นเปรี้ยววงเล่าครับ
อืม โอเคเพราะว่า ปลาหมึกเรา เราหมักเค็มอยู่แล้วให้มันออกเปรี้ยวโอเคใช้ได้ มะนาวเท่าไหนน้ำปลาเท่านั้นนะฮะ
ยังไม่ไม่อ่านเลยไปไหนเป็นบุคคลสับสน
เดี๋ยวโรยผักนะแล้วก็สูงไป
อืมสีสดใส
โอเค เสร็จครับ จิ้มเสร็จแล้วเหลือเหลือปรุงอ่ะอันนี้ปรุง
เสร็จแล้วครับผม มาต่อครับผมเมื่อกี้ทำน้ำจิ้มไปแล้วนี่เราจะมีปลาหมึกมาปรุงรสปลาหมึกกันนะครับผม
เหี้ยตกใจเลยสัส
มาดูมาดูว่าเราจะใส่อะไรลงไปมั่ง
ซีประมาณ
อันนี้ทำทำไปในวงเล่านะครับไม่มีอะไรมาก
ซีอิ๊ว ไม่มีอะไรพิเศษนะมันง่ายๆซีอิ๊วขาวหลักๆ
วงเล่าครับ นี่ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปก่อน อ่ารสชาติ
ให้เอาเค็มๆไว้
เข้าเข้าเนื้อปลาหมึก อืม
เพราะเค็มซีอิ๊วมันจะมีความกลมกล่อมนะ
ไปหอย
ซอสหอยหน่อยนึง
ซอสหอยนะนิดเดียวพอ เดี๋ยวเยอะไปมันจะหวาน
อ่าถ้าถ้า อยากให้สวยก็ ใส่ดำนิดนึง
อืมซีอิ๊วดำอีกนะครับ
อย่าเยอะนะเพราะใส่เยอะมันจะเหม็นจะมีกลิ่น นี่ตัวนี้ที่เด็ด นี่
ทีเด็ดประจำหมู่เราครับ
ปกติผมจะไม่ใส่นะผมจะใส่เฉพาะตอนทำขายนี่ใส่หน่อยนึงแล้วกัน โอเคก็คนเลยนะครับพยายาม ไม่มีอะไรมากครับง่ายๆนี่ทำขายได้เนี่ยสูตรทำขายเหมือนกันนะแต่ยังไม่ครบเท่าไหร่ครับ
อืม
ใช้มือเลยนะไม่ต้องอะไร
ที่เห็นกล้องมันสายๆไม่ใช่ครับหิวครับ
อยู่เบียร์
หิวเหล้าครับผม นี่ครับ
โอเคหมักเรียบร้อยเหลือย่าง
น้ำจิ้มพร้อมปลาหมึกนะครับรอย่างครับเดี๋ยวดูเรามาดูคลิปอีกทีหนึ่งตอนย่างนะครับผม มาเมื่อกี้เราทำเครื่องปรุงปรุงรสเสร็จแล้วมา
ครับ
ย่างกันต่อครับผม ไป
แถว
ลุย
พี่ต้องผมขอ
อะไร
โซโล่กีตาร์บ้างเลย
กีตาร์เดี๋ยวบ้ามันไม่มันสายมันไม่ดีดิชัยโย
ไม่เป็นไรดิขอครบพอ
เออมามาเริ่มครับ
ทำคืออะไรให้กูไปเอากีตาร์
ย่าง
ย่างเลย เฮ้ยมีใบเขียวมาผสมไหมวะ
เออ
เหมือนบึงเนื้อดีขึ้นมา
มีแต่เป็นก้อนเลยแถวๆนี้มีแต่เป็นก้อนพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไม่มีใบเขียวใช่ไหม
แถวนี้ไม่มีใบเขียวพี่มีแต่เป็นก้อนเลย
อย่างนั้นก็เป็นกระตักกระตัก
หมายถึง การมายมครับที่พูดนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวลอยครับเดี๋ยวลอย
อืม
เดี๋ยวช่องปิว
ฟิวที่ไหน อีสานเขียวนะพี่เนาะ
เออ
อืม
เอออยากไปอยากไปอยากเขียวอ่ะ
ต้องออกรถจี๊ปไปอ่ะ
ไปดูทางโน้นครับทางโน้นกำลัง
อ่ะ อันนี้ ย่าง ย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวรอรอสุกแล้วขึ้นทีเดียวเลย
โน้น เออกล้องกล้อง แผนแผนทางโน้นเลยครับเออวงโน้น
ใครนะ ใครนะ
โอ้โหคนอื่นเขาทำ
คนไทยปะเนี่ย
เอามันไม่ใช่มันเป็นทางไม่ใช่ทางของผม
กับคงกับข้าว
คนไทยปะเนี่ยขอดูบัตรหน่อยครับ
นั่งชงกินเหล้าคนเดียว
ขอดูบัตรหน่อยครับ โอ้โยไม่นั่งโย
โอเคครับเดี๋ยวไปรอดูตอนเสร็จทีเดียวนะครับผม
ตอนสุกเลยครับ โอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จยังครับ
แบบอูมามิ
โอเค
ไม่ต้องสุกมาก
หันเลย
ต้องที่มึงหลงไม่ไม่มีเสียงเลย
ฮะมีดิ
ไม่เอาเสียงเลยเหรอ
อันนี้เพียวๆเลยครับ เฮ้ย <laughs> ข่าวเหรอ
บลูทูธหลุดครับบลูทูธหลุด
นี่ผมชิมให้ก่อนเลยครับมา
เหมือนจะปวดขี้ประกาศสักดาก่อนดีกว่ามั้ง
ขอเป็นหนวด
อืม
ห้องน้ำทางนู้นเลยครับ
นั่นไงพี่ก็นั่นแหละไม่ได้ประกาศนานไง
ไงเป็นไง อือหื
อืม
อ
สุด
โอเค
อืมดู เดี๋ยวปิดคลิป
เดี๋ยว